สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการจำแนกพื้นที่เกษตรแบบครอบคลุมนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการเปิดไฟล์เข้ามาค่ะ เปิดไฟล์แล้วก็กด Open นะคะ ก็จะเข้ามาในรูปแบบไฟล์นี้ จากนั้น เราก็ทำการคลิกขวาค่ะ เลือก Open RGB ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น Natural เพื่อให้เป็น ดูภาพจากสีจริงนะคะ แล้วก็ตามลำดับค่ะ เป็น band Red Green Blue B4 B3 แล้วก็ B2 ค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปภาพประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ ดูพื้นที่ที่เราจะศึกษานะคะว่า จะอยู่ในบริเวณ นี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่เป็น ในสวนมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ โดยข้อมูลภาพนะคะจะเป็นข้อมูล แบน 1 ถึง 12 นะคะ ซึ่งแต่ละแบนจะเป็นข้อมูลที่ raster size ไม่เท่ากันนะคะ โดยที่เราสามารถคลิกขวาแล้วก็เลือก property ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันว่าแต่ละแบนจะมีค่าไม่เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะไปทำการ resampling กันนะคะ ให้เลือกที่ raster แล้วก็ geometric แล้วก็เลือก resampling ตรงนี้นะคะ เราสามารถกด save เพื่อบันทึกข้อมูลได้นะคะ แล้วก็เลือกให้ตรงนี้เป็น B2 นะคะ จากนั้นก็กด run ค่ะ ก็จะได้เป็นไฟล์นี้ออกมานะคะ พอได้เป็นไฟล์นี้ออกมานะคะ ให้ไปคลิกขวาที่ไฟล์นี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ Open RGB ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Natural เพื่อให้เป็น ภาพของสีจริงนะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูที่ band ว่า band แต่ละ band มีค่าเท่ากันไหม ให้เลือกที่ property เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดูตรง raster size นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า band แต่ละ band มันจะมีค่า raster size เท่ากันแล้วนะคะ พอดูว่า band แต่ละ band มีค่าเท่ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปกดที่ submit นะคะ โดยที่เราเลือกที่ raster แล้วก็ submit ค่ะ ตรงนี้มันจะแสดงให้เห็นว่าขอบเขตที่เราต้องการ submit นะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้เป็นไฟล์นี้ออกมานะคะ จากนั้นให้ไปคลิกขวาที่ไฟล์ตรงที่เรา submit มาเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปเปิดที่ Open RGB ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Natural Color เพื่อให้ดูภาพจากสีจริงนะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ